วันนี้อ้อมาทำการตัดอ้อยนะคะ ส่งให้กับเพื่อนๆที่สั่งพันธุ์อ้อยดำเข้ามา เป็นสายพันธุ์อ้อยดำเมอร์ริชาร์ดอ้อเรียกมันว่าอ้อยดำปาริชาติ ปลูกไว้ในสวนนี่แหละนะคะ เพื่อนๆมากมายเลยนะคะ ตัดมา1ซาเล้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนำไปคัดที่บ้าน อ้อยชนิดนี้ปลายอ้อยเขาจะออกแดงๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นส่วนของโคลนอ้อยนะคะเขาก็จะดำขึ้นมา ดำขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้อ้อปลูกเอาไว้คั้นน้ำนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ปลูกเอาไว้ใช้สำหรับพิธีบวงสรวงไหว้เทพเทพเจ้า ขึ้นบ้านใหม่ขอสาวทำพิธีไหว้ศาลนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเซ่นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อ้อก็จะปลูกเอาไว้คั้นน้ำได้ควั่นทานได้นะคะ เวลาตัดส่งก็จะตัดประมาณนี้1ท่อน ถ้าท่อนข้อตาสั้นหน่อยก็ท่อนหนึ่ง3ข้อตา ข้อตายาวหน่อยก็ท่อนหนึ่ง2ข้อตา บรรจุลงไปในถุงแบบนี้ ถุงนี้ประมาณ100ท่อนนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งลูกท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ไปปลูกทักถามมาได้ที่อ้อได้เลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ